สวัสดีจ้า วันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูซีรีส์เกาหลีที่กำลังมาแรงในเวลานี้อย่าง Start-Up ให้ได้ฟังกันครับ ก็ตอนนี้ on air ไปแล้ว 6 ตอนใน Netflix นะฮะ ใครดูครบแล้วรู้สึกกันยังไงบ้างก็เข้ามาเมาท์มอยพูดคุยระบายความเห็นกันได้นะฮะ โดย Start-Up พล็อตหลักจะเป็นเรื่องราวของเหล่าผู้ประกอบการวัยรุ่นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ไฟแรง ที่ใฝ่ฝันอยากจะสร้างธุรกิจในวงการอุตสาหกรรมไฮเทคของตัวเองให้ประสบความสำเร็จทำให้ฝันเป็นจริงนั่นเองครับ โดยพวกเขาจะต้องเริ่มเส้นทางโดยการเข้าแข่งขันที่ Sandbox ซึ่งเปรียบเปยเหมือนเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของเกาหลีครับ สามารถเปิดโอกาสให้นักธุรกิจหน้าใหม่มานำเสนอไอเดีย และงานของตัวเองเนี่ยให้คนภายนอกนักลงทุนได้รู้จักครับ ใครชนะก็มีโอกาสทำฝันของตัวเองได้สำเร็จ แล้วก็มีเรื่องราวของความรักมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็มาถึงความรู้สึกหลังจากที่รับชม 6 ตอนเลยแล้วกันนะครับ ภาพรวมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกชอบสนุกมาก คือแค่ได้ดูตอนแรกเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่านี่เป็นซีรีส์เกาหลีที่จะปังนะฮะ แล้วก็ฮิตในบ้านเราในช่วงเวลานี้แน่นอนครับใน Netflix นะฮะ มันไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบหลายๆเรื่องเนี่ยในซีรีส์เรื่องนี้มันเด่นครับ ไล่ตั้งแต่ดาราที่ได้นักแสดงนำอย่างแบซูจี มาเล่นเป็นนางเอก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมวากาบอน ซีรีส์ยอดฮิตใน Netflix เนี่ยยังไม่มีซีซั่น2สักทีนะครับ นี่ไง นางติดคิวถ่ายหนังถ่ายซีรีส์เรื่องอื่นอยู่ครับ และสตาร์ทอัพเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ ยังไม่ว่างยาวนะครับ ก็ชมสตาร์ทอัพไปก่อนนะแฟนๆวากาบอน แล้วนางเนี่ยก็เป็นนางเอกที่ดูยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆนะซูจีเนี่ยเสน่ห์แบบสุดๆแล้วนะครับ เรื่องนี้บทที่ได้รับเนี่ยดูจะเปิ่นๆ มีมุมฮาๆเยอะด้วยนะครับ ซึ่งบทเนี่ยก็ดูไม่ซ้ำซากดีนะ นางเป็นแม่เหล็กดูดคนดูจริงๆครับ บอกเลยว่าผมเห็นปกโปสเตอร์ของซีรีส์เรื่องนี้ก็เข้าไปดูนางแล้วอะ นางเอกในดวงใจคนหนึ่งของเกาหลีใต้เลยครับตอนนี้ ทั้งนำจูฮยอกนะฮะ ดาราชายรุ่นใหม่มาแรงสุดหล่อที่สาวๆเห็นแล้วต้องกรี๊ดนะคะไอ้ห่าตอนแรกเนี่ยผมเห็นในลุคแบบผมยาวนี่ก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันน่ารักแล้วนะ หน้าตาดีนะครับ พอมันตัดผมเท่านั้นแหละไอ้เซิร์ชราศีพระเอกออกเลย ผมว่าสาวๆมีกรี๊ดอะช็อตเนี้ยตอนที่ตัดผมแล้วมาโผล่หานางเอกนะฮะโอ้โหอยากรู้เลยว่าเพื่อนๆน่ะชอบลุคไหนกันลุคผมยาวแบบมาดเซอร์แบบเด็กเนิร์ดหรือว่าลุคแบบผมสั้นหล่อๆแบบเทพบุตรอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบไหนครับ ทั้งคิมซอนโฮนะครับหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักนะครับ คนนี้ก็เรียกได้ว่ามีผลงานมาแล้วมากมายนะครับ หลายๆคนคงจะคุ้นหน้านะครับ เป็นพระรองนะ ที่ผมว่าก็ขาดไปไม่ได้เหมือนกันเลยในเรื่องนะสร้างสีสันหลายๆฉากนะครับแล้วก็ยอมรับเลยว่าแสดงดี บทมีมิตินะ พระรองเนี่ยดูจะมีมิติมากกว่าพระเอกซะอีกนะครับหน้าฉากเหมือนจะร้ายเย่อหยิ่งนะครับ หลังฉากนี่มีมุมดีๆกับเขาเหมือนกันนะครับ ทั้งคังฮันนาที่แสดงเป็นพี่ของนางเอกเนี่ยคนนี้ก็ใช่ย่อยนะครับ สาวกซีรีส์เกาหลีก็คงจะเห็นมาแล้วบ้างนะครับ บทของนางเนี่ยก็ดูเป็น คนที่มีนิสัยจริงจังนะไม่เหมือนนางเอกนะเคร่งขรึมเลยนะฮะคือต้องบอกว่าตัวละครหลักเนี่ยเคมีเนี่ยมันได้หมดเลยนะครับเข้ากล้องด้วยกันเนี่ยโอ้โหดูละมุนละมุนไปหมดเลยพระนางหน้าตาดีแบบนี้ก็ฟินไปสิครับซีรีส์เกาหลีนะครับมันดีต่อไตมันดีต่อใจนะฮะ <laughs> ซีรีส์เกาหลีเนี่ยบางเรื่องพระโดนนางเอกไม่โดนบางเรื่องนางเอกได้พระเอกไม่ฟินอย่างเงี้ยก็จบนะแต่เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าตรงนั้นจะเป็นข้อจุดด้อยนะครับซึ่งเด่นทั้งตัวเอกทั้งนักแสดงประกอบเลยครับส่วนในเรื่องบทเนี่ยแรกๆเนี่ยก็คิดว่าตัวซีรีส์จะมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจสตาร์ทอัพเน้นๆเลยนะครับเพราะว่าชื่อเรื่องก็สตาร์ทอัพใช่ไหมแต่พอดูๆไปเนี่ยบทค่อนข้างมีหลายมิตินะสอดใส่เรื่องราวอื่นๆมาหลายแง่มุมมากครับทั้งปมครอบครัวในอดีตของนางเอกพ่อแม่พี่สาวมีอะไรขัดแย้งมีเรื่องราวที่ฝังใจทั้งรักแรกของนางเอกนะครับที่โอ้โหเขียนจดหมายหานำโดซานโดยไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็นระยะเวลากว่า15ปีอย่างนี้ ก็ยังฝังใจทั้งปูมหลังของพระรองที่ต้องลำบากในวัยเด็กต้องสู้ชีวิตตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งความฝันของพระเอกความคาดหวังของพ่อแม่ความผูกพันระหว่างเพื่อนซี้ทำให้เรื่องราวเนี่ยดูจะมีอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้มีแง่เดียวในการทำธุรกิจมันมีหลายแง่มุมครับตรงนี้น่าสนใจเลยครับแล้วก็สอดใส่ซีน comedy ตลกชวนหัวเราะฉากชวนจิ้นฟินฟิน ตามสไตล์ซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยสอดใส่มาได้แบบพอดีตลอดเลยแล้วเรียกได้ว่าจังหวะดีมากๆครับการเดินเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้แถมเพลงประกอบเนี่ยก็เพราะอีกด้วยนะครับเพลงประกอบเนี่ยเรียกได้ว่ามาเป็นอัลบั้มเลยมั้งเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้โอ้โหเห็น อย่างต่ำก็ 6-7 เพลงแล้วมั้งเนี่ยที่เปิดออกมาไม่ซ้ำกันเลยนะครับไม่ได้มีเพลงแบบ main หลักอ่ะเหมือนมีแบบหลายเพลงมากเลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ดูไม่เบื่อเลยครับแม้ว่าตอนหนึ่งนะจะยาวประมาณ1ชั่วโมง20ครับโอ้โหยาวชิบเป่งนะคนดูนี่ท้อเลยเหมือนดูหนังยาวๆเรื่องนึงอะแต่มันดูเพลินมากครับแป๊บๆก็จบแล้วนะเชื่อเลยว่าอาทิตย์นึงมา2ตอนแบบนี้นะลงแดงกันแย่นะครับเป็นซีรีส์เกาหลีที่ครบเครื่องมากครับอารมณ์แบบนี้เหมือนคล้ายกับตอนดู อีแทวอน EP แรกๆนะฮะที่วางปมเรื่องตอนแรกได้ดีมากๆทำให้ดูแล้วอยากดูต่อว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับแม้ว่าสตาร์ทอัพเนี่ยจะไม่ได้มีปมแค้นเท่านะอันนี้แค้นนี่แบบแค้นพี่น้องทะเลาะกันนะฮะแล้วก็พิสูจน์ว่าทางเดินที่เราเลือกในวัยเด็กเนี่ยถูกหรือผิดแต่ผมมองว่าเรื่องราวในธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยน่าจะเดินเรื่องได้ลึกแล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่าธุรกิจอาหารนะแม่งอีแทวอนน่ะเรื่องราวการทำธุรกิจอาหารน่ะมันคลิกคนดูง่ายกว่าแต่บทหลังๆก็เละเหมือนกันสำหรับผมนะแต่กับเรื่องนี้ผมว่าน่าจะไปได้สุดกว่ามีจุดห่วงจุดกังวลก็ คือความลึกของวงการเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เข้าถึงคนดูส่วนใหญ่นะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยเรื่องราวในสตาร์ทอัพเนี่ยจะมีเรื่องราวของเทคโนโลยีศัพท์ภาษาที่ใช้ในวงการธุรกิจนี้ เอามาใช้กันเยอะเลยนะครับหรืออาจจะเป็นการเขียนโค้ดโปรแกรมของพระเอก หรืออะไรต่างๆเนี่ย รันโปรแกรมเนี่ยอาจจะยุ่งยากแล้วก็ดูงงๆหน่อยนะถ้าคนไม่เคยคลุกคลีกับเรื่องแบบนี้นะครับแม้จะมีคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ซับแม่งก็ดันไม่แปลนะฮะก็อาจจะมีตรงนี้แหละที่ทำอาจจะแบบดูแบบล่องลอยอยู่บ้างนะครับ ข้อสนุกอีกอย่างนะครับอันนี้ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมไหมนะฮะเป็นอีกเรื่องนะครับต่อจากอีแทวอนเลยที่ ผมไม่ได้อ่านข่าวหรืออ่านเรื่องย่อหรือดูโปสเตอร์โปรโมทอะไรมาก่อนนะครับผมเปิดดูตรงๆนี่แหละเห็นใน Netflix เห็นซูจีเป็นนางเอกก็ดูไปเนี่ยคาดเดาไม่ได้อีกแล้วครับว่าใครกันแน่ครับเป็นพระเอกอะแม่งมาเด่นคู่กันอีกแล้วครับตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าคิมซอนโฮนะฮะที่เขียนจดหมายเป็นนำโดซานหลอกนางเอกตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นพระเอกนะเพราะว่าแม่งเด่นอยู่ตัวเดียวเลยแต่ไปไปมาแม่งมีนำโดซานตัวจริงอีกโผล่มาตอนจบ EP แรกนะครับไอ้ห่าเอ้ยราศีมันคือพระเอกชัดๆเลยแล้วก็พอไปดูโปสเตอร์เนี่ยเอ้ากลับกลายเป็นว่านำโดซานตัวจริงนี่แหละน่าจะเป็นพระเอกนะครับเพราะว่าถ่ายโปสเตอร์คู่กับ นางเอกอะเนาะแต่แม่งรู้สึกว่าดูไปเนี่ยก็แอบเชียร์คิมซอนโฮอยู่เหมือนกันนะแม้ว่าจะดูนิสัยเย็นชาแล้วก็ชอบทำตัวเก๋าต่อเด็กรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะด่าพวกพระเอกอะไรเงี้ยว่าไม่มีใครลงทุนให้แน่อย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ก็มีมุมน่ารักอะ่ะมันมีบางฉากที่ตลกดีนะครับสำหรับตาคนนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครดีนะครับเรื่องนี้พระเอกน่าเชียร์ทั้งคู่เลยนะเหมือนบทเขาทำมาให้ คนดูเนี่ยแตกฝั่งอีกแล้วครับว่าจะเชียร์ใครเพื่อนๆอะเชียร์ใครเชียร์นัมโดซานหรือคิมซอนโฮก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแต่ก็คงจะเป็นนัมโดซานนี่แหละเป็นพระเอกนะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมดูไป6ตอนเนี่ยเป็นซีรีส์เกาหลีอีกเรื่องเลยนะครับที่แนะนำอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจสตาร์ทอัพนี่แหละการทำโปรแกรมการทำแอปอะไรอย่างเงี้ยของคนรุ่นใหม่เลยนะดูไปแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินกับเรื่องราวดีครับได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับวงการนี้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะผมว่านะเขาน่าจะนำเสนอได้ดีเลยล่ะบวกกับเรื่องราวความรักสไตล์ซีรีส์เกาหลีสไตล์หนังเกาหลีเนี่ยก็ดูไปรู้สึกว่า ผ่อนคลายดีนะฮะเขินรู้สึกฟินตามพระเอกนางเอกได้แน่นอนครับดราม่าทำได้ดี production ทุกอย่างเนี้ยไปหมดไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะซีรีส์เกาหลีนี่โอ้โหตอนนึงนี่หลายล้านนะฮะตีเป็นเงินไทยเนี่ยมุมกล้องนี่เป็น10มุมที่เป๋งถ่ายดีมากแล้วตัดกล้องไม่มึนด้วยนะเรื่องนี้ต้องติดตามยาวๆแล้วครับอย่าเพิ่งตายใจนะซีรีส์เกาหลีเนี่ยมักจะเปิดหัวมาดีครับครึ่งเรื่องแรกเนี่ยแต่อาจจะมาตกมาตายครึ่งเรื่องหลังก็ได้นะใครจะไปรู้ เราก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะว่าพระนางจะทำความฝันสำเร็จได้ไหมธุรกิจของเขาจะ complete หรือเปล่าปมรอยร้าวระหว่างครอบครัวของนางเอกกับพี่สาวจะต่อกันติดหรือไม่ความรักใครจะสมหวัง ต้องติดตามกันต่อไปผมให้คะแนนนะ6ตอนแรกเอาไปก่อน9เต็ม10แล้วกันนะถ้าเอาเฉพาะ6ตอนนะ หักไป1คะแนนเนี่ยข้อเสียของเรื่องนี้ ถ้ามองในแง่มุมผมเนี่ยผมไม่ชอบบทช่วงที่ว่านี่แหละ ความวุ่นวายในเรื่องนี่แหละที่แบบต้องหลอกนางเอกว่านำโดซานเนี่ยที่เขียนจดหมายให้นางเอกตั้งแต่เด็กเนี่ยคือนำโดซานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันดูเวอร์ไปหน่อยนะต้องหลอกนางเอกจากเรื่องเล็กกลายเป็นการหลอกครั้งใหญ่อย่างเงี้ยต้องหลอกนางเอกจนแบบโอ้โหไม่รู้จะเปิดเผยความจริงกับนางเอกยังไงอะครับว่าแต่ตอนที่6เนี่ยคนที่จะมาล้างแค้นนี่คือใครวะน่าสนใจมากรอดูตอน7ต่อไปครับก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็วันนี้ก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนที่โดเนทมาเป็นกำลังใจกันเด้อจ้าคลิปนี้นะครับผู้สนับสนุนรายใหญ่นะครับคุณรัฐธรรมพัฒน์ธนพัฒน์นะฮะสนับสนุนเข้ามา111 บาทนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับรีวิวเรื่องอื่นนะครับบ๊ายบาย